โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา ตั้งอยู่ที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า มีเนื้อที่ สี่สิบหก ไร่ สาม งาน หกสิบสี่ ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก วิสัยทัศน์เป็นสถานศึกษามุ่งพัฒนาศักยภาพมนุษย์เป็นฐาน บูรณาการคุณธรรมและความพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน เป็นคนดี มีความรู้ อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน ถิ่นสร้างคนดี ปรัชญาของโรงเรียน วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี เรียนเด่น เน้นคุณธรรม การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนกำแพงแสนวิทยา ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการดอกเตอร์สุภัทราสภาพอัด ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนกำแพงแสนวิทยาดำเนินการเตรียมความพร้อมของโรงเรียน ทางด้านความปลอดภัย การสร้างโอกาส และการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพของโรงเรียน ดังนี้ ด้านความปลอดภัย การเตรียมความพร้อมและความปลอดภัยของอาคารสถานที่ อาคารเรียน ห้องเรียน สถานที่พักคอย และบริเวณต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา ปฏิบัติตามมาตรการ หก หก เจ็ด อย่างเคร่งครัด มีจุดคัดกรองก่อนเข้าบริเวณโรงเรียน มีจุดพักคอย มีอ่างล้างมือบริเวณจุดต่างๆของโรงเรียน นอกจากนั้นยังดำเนินการทำความสะอาดพื้นที่อาคารโดม ห้องเรียน โรงอาหาร และพื้นผิวสัมผัสร่วมกันด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอ และมีการพ่นหมอกควันยากันยุง บริเวณอาคารเรียนและห้องน้ำ มาตรการความปลอดภัยและระบบรักษาความปลอดภัย โรงเรียนดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพั พันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด มีการแต่งตั้งครูผู้ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวัน และเวรยามรักษาการ ในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน นอกจากนั้น ในช่วงเช้าและช่วงหลังเลิกเรียน ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรกำแพงแสน อำนวยความสะดวกด้านการจราจร และดูแลความปลอดภัยของนักเรียนอีกด้วย โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา ดำเนินการแต่งตั้งและประชุมคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย โดยดำเนินการตามมาตรการ สาม ป ของ เอ็ม โอ อี Safety Center ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม อีกทั้งคณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนกำแพงแสนวิทยา ผ่านการอบรม และผ่านการทดสอบการใช้งานระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Platform
การเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนแบบออนไซต์ โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านการประเมินระบบ ที เอส ซี Plus มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขอความเห็นชอบในการพิจารณาการเปิดเรียนรูปแบบออนไซต์ มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีการประชุมผู้ปกครองในรูปแบบออนไลน์ เพื่อชี้แจงแนวทางในการเปิดภาคเรียน รวมถึงมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ปกครองและนักเรียน สำหรับการเตรียมความพร้อมของตัวนักเรียน โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา มีการประชาสัมพันธ์แนวทางการปฏิบัติในการเปิดเรียนรูปแบบออนไซต์ ผ่านทางช่องทางต่างๆของโรงเรียนอยู่เสมอ มอบหมายให้คุณครูที่ปรึกษาดูแลให้คำปรึกษากับนักเรียน อีกทั้งยังจัดกิจกรรมปฐมนิเทศ กิจกรรมการอบรมขับขี่ปลอดภัย และการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด ให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนอีกด้วย
แผนเผชิญเหตุ โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา มีการดำเนินการจัดทำแผนเผชิญเหตุตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามระดับการแพร่ระบาดในสถานศึกษา ได้แก่ กรณีไม่พบผู้ติดเชื้อยืนยัน ให้ปฏิบัติตามมาตรการ หก หก เจ็ด ประเมินความเสี่ยงและสุ่มตรวจหาเชื้อเป็นระยะ กรณีเป็นผู้เสี่ยงสูง ยังไม่ได้รับวัคซีน ให้กักตัว ห้า วัน และสังเกตอาการ ห้า วัน หากได้รับวัคซีนครบโดส ให้มาเรียนได้ โดยระยะ ห้า วันแรก ให้เว้นระยะห่าง สอง เมตร และตรวจหาเชื้อในวันที่ หนึ่ง วันที่ ห้า และวันที่ สิบ หลังสัมผัสผู้ติดเชื้อ กรณีเป็นผู้ติดเชื้อ แยกกักตัวที่บ้าน Home Isolation ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข สถานศึกษาจัดทำ School Isolation ที่ศูนย์สาธิตพลังงานแสงอาทิตย์ ทำความสะอาดชั้นเรียน จัดการศึกษาเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีอาการ โรงเรียนอาจจะปิดชั้นเรียนหรือปิดสถานศึกษาให้เป็นไปตามอำนาจการพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด การรับวัคซีนของนักเรียนและบุคลากร คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ได้รับวัคซีนแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสี่สี่ นักเรียนโรงเรียนกำแพงแสนวิทยา จำนวน สองพันแปดสิบ คน ได้รับวัคซีนแล้วคิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ด้านการสร้างโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำ การลดการออกกลางคัน การติดตามช่วยเหลือนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบ กลุ่มบริหารวิชาการ มีการติดตามนักเรียนขาดเรียนนาน ตามโครงการ พาน้องกลับห้องเรียน โดยมีการประสานความร่วมมือกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งบริหารจัดการด้วย เค พี เอส ดับเบิลยู Care Model โดยมีคุณครูที่ปรึกษาและหัวหน้าระดับ เป็นผู้ดำเนินการคัดกรอง และติดตามนักเรียนที่ขาดเรียนนาน โดยมีการวิเคราะห์สาเหตุ และเร่งติดตามแก้ไขปัญหา เพื่อช่วยเหลือนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบโดยเร็วที่สุด ความพร้อมในการใช้อุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ของนักเรียนรายบุคคล นักเรียนโรงเรียนกำแพงแสนวิทยามีความพร้อมในการใช้อุปกรณ์การเรียนออนไลน์ จากการสนับสนุนของผู้ปกครองและโรงเรียน กรณีนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านอุปกรณ์ และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน โดยใช้รูปแบบ on hand เป็นรายบุคคล การสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนกลับมาเรียนออนไซต์ คุณครูโรงเรียนกำแพงแสนวิทยา สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนกลับมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน ด้วยการประชาสัมพันธ์มาตรการรักษาความปลอดภัย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นและมีความมั่นใจ พร้อมที่จะกลับมาเรียนที่โรงเรียน
การดูแลสุขภาพจิตของนักเรียน โรงเรียนให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตของนักเรียนในสถานการณ์เช่นนี้ จึงประสานงานไปยังระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุณครูที่ปรึกษา หัวหน้าระดับ ช่วยดูแลสุขภาพจิตของนักเรียนอย่างใกล้ชิด เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อม และเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้านคุณภาพ ความพร้อมของหลักสูตร หลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนมีการประชุมเพื่อปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อความต้องการของท้องถิ่นอย่างเสมอ ทุกปีการศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรให้เหมาะสมตามแผนการเรียน ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองพันแปดสิบ คน ความพร้อมของสื่อและอุปกรณ์การเรียนการสอน โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา มีความพร้อมด้านสื่อและอุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ ทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เป็นสื่อที่มีความทันสมัย และเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน
การวางแผนการจัดการเรียนการสอน ออนไซต์ ออนไลน์ โรงเรียนมีการประชุมเพื่อดำเนินการวางแผนในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งในรูปแบบออนไซต์ โดยมีการเตรียมความพร้อมทั้งด้านอาคารสถานที่ สื่ออุปกรณ์การจัดการเรียนการสอน และมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นอกจากนั้นยังมีการวางแผนสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์สำหรับนักเรียนที่ติดเชื้อหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ตามศักยภาพของตนเองในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากนั้นโรงเรียนยังมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารและแนวทางการจัดการเรียนการสอนผ่านทางช่องทางต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ด้านประสิทธิภาพ การนิเทศภายในโรงเรียน โรงเรียนกำแพงแสนวิทยามีรูปแบบการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ โดยใช้รูปแบบการนิเทศ เค พี เอส ดับเบิลยู ยกกำลังสองโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งในด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้เข้าร่วมการนิเทศ โรงเรียนกำแพงแสนวิทยามีระบบการนิเทศติดตามการดำเนินงานของกลุ่มงานต่างๆ ตามโครงสร้างการบริหาร โดยมีการควบคุมและตรวจสอบคุณภาพการดำเนินงาน ด้วยหลักการของวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ
การประชุมวางแผน เตรียมการด้านต่างๆ โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ได้แก่ การประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา นอกจากนั้นยังมีการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพและเตรียมความพร้อมของครูผู้สอน ได้แก่ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ และการออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และการประเมินสมรรถนะของนักเรียนรายบุคคล และการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดเก็บผลงาน เพื่อขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ว เก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้น นอกจากนั้น โรงเรียนยังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ และอาคารสถานที่ของโรงเรียน ได้แก่ การขยายพื้นที่สวัสดิการร้านค้าของโรงเรียน ติดตั้งแผงกั้นบริเวณโต๊ะรับประทานอาหาร ปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน เพื่อความปลอดภัย และสุขอนามัยที่ดีของนักเรียน โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา มีความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไซต์ทุกด้าน ทั้งยังมีการวางแผนจัดเตรียมความพร้อมตามแผนเผชิญเหตุ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และพร้อมที่จะขับเคลื่อนโรงเรียนกำแพงแสนวิทยา ให้เป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาศักยภาพของนักเรียนต่อไป